สวัสดีครับ วันนี้ <coughs> จริงๆน้ำมันก็ยังไม่มีไม่ส่งกลิ่นเลยนะฮะ ผมว่าจะ เปลี่ยนน้ำกันไว้ก่อนเผื่อเวลาไม่ว่างนะเพราะว่ามันก็อยู่มันค่อนข้างที่จะ นานแล้วนะฮะ ก็เลยจะลองเปลี่ยน ว่าจะถ่ายน้ำบ่อนี้ออกให้หมดแล้วนะครับ เพื่อที่จะทำบ่อ ทำ อีกวงหนึ่งนะฮะ ให้ชุดใหม่นะครับ ชุดใหม่ไม่อยู่นะครับ สิ่งนี้พัฒนาการก็ดีขึ้นเยอะเลยครับไม่ตายนะฮะเปลี่ยนน้ำมั่วๆไป2รอบ ก็โตวันโตคืน แล้วก็กินค่อนข้างที่จะเก่งครับไข่น้ำเนี่ยกินเยอะมากนะฮะ แป๊บเดียวนี่ใกล้จะหมดอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องวันนี้ตอนเย็นต้องไปตักมา อีก เราสังเกตเห็นผมไม่มีอะไร นะผมมันน่าจะจำระยะเวลาไม่ได้เดี๋ยว ไปดูทีว่าตอนนี้เราใช้เวลาการ ที่ ตั้งแต่หอยฟัก ตัวมาเนี่ย เราใช้เวลากี่เดือนแล้วนะฮะน่าจะผมคิดว่าน่าจะเดือนหนึ่งแล้วนะ เพราะลูกหอยน่าจะประมาณนี้ นี่นะ แล้วก็ เต็มไปหมดเลยนะครับ โอเคครับ นี่ครับการเปลี่ยนน้ำผมก็จะค่อยๆ ตักเอานะครับ <coughs> กลัวลูกหอยมัน เด็ดนะมันก็ยังพอมีอยู่บ้างก็ ค่อยๆตักเอา ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับ ก็โอเค เซฟลูกหอยด้วย นี่ครับหลังจากตัดมาใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งสักพัก ก็เหลือประมาณนี้ ส่วนผมคิดว่าจะเติมน้ำลงไปนี่ก็เหลือ เคยดูในคลิปเขาบอกว่าให้เหลือให้ น้ำให้มันไว้สักหน่อยนะฮะแล้วก็เติมน้ำใหม่ลงไปเพื่อมันจะ ได้ไม่น็อกน้ำนะครับ โอเคเดี๋ยวขั้นตอนจากนี้เราจะเริ่ม เติมน้ำแบบค่อยๆเปิดใส่นะฮะ โอเคครับ หลังจากเติมน้ำเสร็จแล้วนะครับ ก็ ตัดสินใจนะครับบ่อนี้ จะเก็บใบไม้ก็ดี ยังไม่หมด เนี่ยบ่อนี้ผมจะทำเป็นบ่อน้ำใสจริงๆจะไม่ใส่อะไรแล้วนะฮะ ไม่ใส่แม้กระทั่ง คือ พวกพืชอะไรนะผักตบนี่ผมจะไม่ใส่แล้วนะฮะ จะลองเลี้ยงแบบใสจริงๆลองดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะหาสิ่งที่นั่นก็คือจะหาไม้ให้มันเกาะ เราเริ่มรู้พฤติกรรมแล้วนะฮะ หาไม้ให้มันเกาะเดี๋ยวเละนะครับ มันก็จะรอดไหมครับ อ๋อบอกว่าเขาจะเอาไข่น้ำมากินครับทีนี้เรา ว่ามันยากต่อการเปลี่ยนน้ำมากเลยนะครับการที่เราไปใส่เข้าไป ถ้าตัวนี้ตัวเล็กๆนะเราก็ได้บทเรียนแล้วว่ามันเปลี่ยนน้ำโคตรยากเลย ไม่รู้ว่าเสียไปเท่าไหร่นะตอนเปลี่ยนนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ มีเท่านี้ครับขอบคุณครับ